สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวราชพฤกษ์ทุกท่าน วันนี้เป็นวัน เหมือนกับวันปีใหม่ของเราชาวไทยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ก่อน แล้วก็เนื่องในวันนี้เป็นวันผู้สูงอายุนะคะ จึงขอนำคำอวยพรนะคะนำความปรารถนาดีของพี่น้องคริสตจักรไทยณกรุงโคเปนเฮเกนนะคะนำมาถึง พี่น้องท่านผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านในวันนี้นะคะ ในพระธรรม สุภาษิตบทที่ 16 ข้อที่ 31 นะคะบันทึกว่าศีรษะที่มีผมหงอกเป็นมงกุฎแห่งศักดิ์ศรี ผู้ดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมจึงจะหาพบได้ ขอบคุณที่พระเจ้าทรงให้คุณค่ากับเราทั้งหลายนะคะ เน้น 64 ปีก็ถือว่า อยู่ในช่วงที่สูงอายุนะคะ แล้วก็ ประการแรกที่อยากจะอวยพระพรคือ ขอให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพที่ดี นะคะ ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ให้เป็นที่พักพิงได้ของลูกหลานนะคะ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรมาเหนือ ศีรษะของท่านนะคะ พร้อมทั้ง ลูกหลานของท่านทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้มีความสุขตลอดปี และขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังนะคะที่ในการติดตามพระเจ้าตลอดไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านในวันสูงอายุ และขอพระเจ้าอวยพรลูกหลานทุกคนที่เราจะเป็นลูกหลานแห่ง ชาวฟ้าสวรรค์ที่จะเป็นผู้ที่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรครอบครัวของเราทุกคนในท่ามกลางสมาชิกคริสตจักรถนนราชพฤกษ์ค่ะ อาเมน